ประวัติสรพงศ์ชาตรีบั้นปลายสุดท้ายค่ะแท้จริงมีบุตรถึง4คนแต่ต่างภรรยากันค่ะประวัติของสรพงศ์ชาตรีบั้นปลายสุดท้ายก่อนจะลงเอยกับนางสาวไทยอดีตพระเอกหนุ่มในตำนานที่ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครในยุคเก่าจะไม่รู้จักชื่อพระเอกคนนี้ค่ะสรพงศ์ชาตรีเป็นพระเอกตลอดกาลของวงการเขาคนนี้เริ่มต้นจากการรับบทบาทเป็นตัวประกอบก่อนจะได้มีโอกาสฉายแววความสามารถในการแสดงจนรับบทเป็นพระเอกเต็มตัวกลายเป็นนักแสดงมากความสามารถ อยู่คู่กับวงการบันเทิงเนี่ยมานานมากๆค่ะสำหรับเจ้าตัวเองนะคะหลายคนเองก็รอคอยแล้วค่ะว่ามีช่วงหนึ่งหายไปจากวงการเลยจนได้มาทราบข่าวอีกครั้งหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้นะคะว่าสรพงศ์ชาตรีเองเนี่ยเหมือนจะป่วยแต่ก็ไม่ได้มีการออกมาอัปเดตเรื่องราวให้ได้ทราบกันสักเท่าไหร่แต่ในระยะเวลาไม่นานค่ะก็ได้มีการแจ้งข่าวว่าทางด้านของสรพงศ์ชาตรีเองนั้นได้จากไปแล้วท่ามกลางความตกใจและความอาลัยของคนไทยทั้งประเทศตามที่เสนอข่าวไปวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงประวัติของคุณสรพงศ์ชาตรีกันค่ะชีวิตส่วนตัวของเขานั้นมีบุตรด้วยกันทั้งหมด4คนค่ะนั่นก็คือคุณขวัญพิมพ์อัปสรคุณเอิงพิสุทธินีคุณเอมพิสรุต และคุณอ้ำพิธกิจค่ะซึ่งพิมพ์อัปสรบุตรคนแรกนั้นก็เกิดกับคุณทัศวรรณสนีวงศ์นั่นเองส่วนบุตรคนที่2ถึง4เกิดกับคุณแอดพิมพ์จันใจวงศ์ค่ะปัจจุบันก็สมรสกันกับทางด้านของดวงเดือนจิไทยสงฆ์รองมิสไทยแลนด์เวิลด์ 2529 และรองนางสาวไทยปี 2530 ส่วนประวัติของคุณสรพงศ์ชาตรีเกิดและเติบโตในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อเขาอายุได้19ปีก็พบกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลซึ่งชักชวนให้มาอาศัยอยู่ที่วังละโวของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการค่ะโดยหลังจากนั้นเขาก็เริ่มงานแสดงครั้งแรกในปี 2512 เริ่มจากการเป็นตัวประกอบและเป็นคนยกของในกองถ่ายก่อนจะโด่งดังมีผลงานภาพยนตร์จากการได้เป็นบทพระเอกเต็มตัว 2514 ค่ะ หลังจากนั้นเองเขาก็มีผลงานติดต่อกันมากมายค่ะตลอดจนคว้ารางวัลอันทรงเกียรติมาแล้วหลายเวทีนอกเหนือไปจากงานแสดงแล้วเขายังได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ศิลปศาสตร์สาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาต่อมาปี 2552 เคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานมูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเมตตาบารมีอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านของศิลปะร่วมสมัยสาขาศิลปะการแสดงในคณะกรรมการส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยภายหลังได้รับเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี 2551 ค่ะในทางด้านของคุณสรพงศ์ชาตรีมีผลงานแสดงมากกว่า 500 เรื่องได้รางวัลตุ๊กตาทองมีชื่อเสียงในต่างประเทศจากเรื่องแผลเก่าปี 2520 กำกับโดยเชิดทรงศรีนับได้ว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดและยังเคยเป็นเด็กยกของในกองถ่ายละครมาด้วยค่ะทางทีมงานเองต้องขอแสดงความเสียใจและขอเชิดชูสำหรับประวัติอันทรงเกียรติของคุณสรพงศ์ชาตรีในครั้งนี้ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ